อ่าสวัสดีครับวันนี้พามารื้อหม้อข้าวนะครับเนี่ยอาการ อาการนะครับ ไฟอุ่น ติดนะแต่เวลากดแล้ว สวิตช์ทำงานแต่ไฟนี่ไม่ติด ไฟตรงนี้ไม่ติดนะครับ แต่มีไฟผ่านนะเช็คแล้วตัวนี้ไม่เสียนะครับมีไฟผ่านออกไปนะ ฟิว ฟิวอยู่ไหนฟิว ฟิวนี่นี่ฮะฟิวยังไม่ได้วัดเลยนะวัดฟิว แต่ตอนนี้ไฟไม่ติดนะเดี๋ยวผมขอไล่สายก่อนว่ามันไปตรงไหนมั่ง ครับก็ไฟไม่ติดไล่ย้อนกลับมานี่มานี่ แต่มีไฟออกมีไฟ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 อุ่นติดนะครับ ไฟอุ่นติด ฟิวนี่มาจากปลั๊กมานี่เหรอ อืมเดี๋ยวขอวัดฟิวก่อน ฟิวไม่ติด ฟิวไม่ติดนี่ถ้าฟิวขาด ไฟอ่าไฟปลั๊กนี่ไม่น่าลุกนะไอ้ไฟปลั๊กนี่ลุก ลุกนี่ฟิวฟิวไม่น่าขาดแต่มันช็อตตรงไหน นี่เปล่าที่แผงนี่หรือเปล่าแต่ไม่มีไฟมา ไฟนี่ไม่ติดไม่มีไฟมามีแต่ไฟอุ่นติด แต่ไฟฝั่งหุงนี่ไม่ติดไฟฝั่งหุงไม่ติดไฟนี่นี่ไล่เข้าไปนี่นะสายนี้เข้าไปนี่กับสายนี้ออกมานี่ อืมแต่ตอนนี้มันจะมี R นะครับ มันจะมี R อยู่ แล้วก็เป็นหลอดนะครับเดี๋ยวผมขอแกะเช็คเดี๋ยวขอวัดฟิวก่อนครับครับน่าจะเจอจุดเสียแล้วครับฮะ ฟิวดำปิดปีเลยครับ แต่ก่อนเปลี่ยนแล้วก็ต้องวัด R ด้วยครับนะ R สองตัวนี้ นี่ก็เริ่มดำแล้วครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ใช้งานมันร้อนนานมันร้อนนะครับ ต้องวัด R เช็ค R ครับ R ยืดค่าว่าไม่แน่ใจ ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้เองครับในลายวงจร ก็มีแค่ R สองตัวแล้วก็ฟิวของหลอด นี่น่าจะเป็น R ช่วยลดแรงดันไฟนะครับอันนี้มันก็เรียกว่า หลอดนี้เป็นน่าจะเป็นหลอดไฮโดรเจนหรือหลอดอะไรสักอย่างนะฮะ เพราะว่าต่อนั้นไม่ติดนะน่าเป็นหลอดไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวผม ตรวจเช็คแก้ไขถ้าหลอดขาดก็ซื้อหลอดมาเปลี่ยน นะครับโอเค แกะมาแล้วครับนี่อะไรก็มีตัวนี้ R เสีย กับหลอดขาดนะครับ R นี่ยืดค่านะครับขาดแล้วก็ยืดค่าเลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะประกอบ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับลองเสียบลองดูนะครับ ก็แนะนำปลั๊กนี่ใช้นานๆพยายามเอากระดาษทรายขัดให้มันหน่อยให้เงาๆนะครับไฟได้เทินผ่านได้สะดวกนะครับ ฮะ อ่าก่อน เนี่ยไฟแดงติดแล้วนะ อันนี้เปิดเปิดถุงนะครับอันนี้ ปึ๊บฮะ ก็เป็นอันใช้ได้ครับร้อนครับตอนนี้ ร้อนเลยครับ ก็น้ำยังไงนี่ฮะ น้ำเป็นฟองครับสังเกตจะมีไอแล้ว ก็ มานี้ครับซ่อมหม้อหุงข้าวก็อาการเสีย อีกหนึ่งอาการนะครับอาการนี้ อาการนี้ไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับ ก็หม้อหุงข้าว ถ้าธรรมดาแบบนี้นะหลักๆก็มีอยู่ประมาณสี่อาการที่จะเสียนะครับ มีถ้ายากสุดเลยคือแผ่นความร้อนขาดแต่นั่นน้อยมากที่จะเกิดแล้วก็อันนี้น้อย หลักๆที่เสียก็คือมีสวิตช์ มีฟิวส์ขาดนะฮะหลักๆอันนั้นเลยแล้วก็อันนี้อันนี้จะน้อยมากเพิ่งเคยเจอนะครับอันนี้ อันนี้ R ยืดค่า R ขาดแล้วก็ฟิวส์ ฟิวส์ขาดไปเลยไม่ทำงาน พวกนี้มันจะทำงานไฟเดินผ่านฟิวส์นะครับถ้าฟิวส์ขาดมันจะ ไม่ร้อนครับ ยังไงไม่ร้อนมีไฟเข้าก็จริงแต่ไม่ร้อนเพราะฟิวส์นี่จะเป็นเหมือนสะพานไฟ ตัวหนึ่งเลยโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ